ผมบอกกันไปแล้วครับ ผิดแผนครับพี่ครับมันเพลงพี่ครับพี่พี่พี่ครับ พี่ครับนี่ครับเพลงพี่ครับ ความไกล ทำไป เบื้องหน้าแล้วขวด เขายอมมาซับใจกัน นี่อันนี้เขากับเบื้องขวด เก็บท่าปุ่มหัวอันนี้เขากับเบื้องอี นี่ว่าเบื้องขวาต่อไปหนาเลยเป็น
นี่เลยจะเฉลี่ยสอน
อย่างสวยงามครับพี่น้อง
แต่ว่ารับมาหน้าเป็น
น้องผู้หญิงครับฟ้อนแล้วครับฟ้อนแล้ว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 ฟ้อนฟ้อน สลาฮาโย
เขาเจ้าเก็บเวทีก่อนก็เลยแต่ง
เออเดี๋ยวมือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ดครับ เอามือคีย์บอร์ดเล่นคีย์บอร์ด
แม่นบ่
โอ้จัดบอกอย่างสวยงามครับพี่น้อง เว้ย เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก เลื่อนโปงล่างมากด้านในหัวอยู่ ในหัวไม่ต้องบัวพัน
มาลามาที่สิได้ข้างสู่
อันนี้
พร้อมแล้วพนมมือ
สีเอ้ยสีเหลืองสีฟ้าสีชมพู
โว้ย
สี สิ
สีหน้านวลครับ
ดมโช พุทธมาราศีอุดมดีเลิศแล้ว เชิญลูกแก้วมาเอิญเอาขวัญ
อย่าไปติดตามมันคลิปกะโหลกกะลามันแหม คลิปมั่วๆ
ว่ามาเออขวัญเอ้ย ขวัญแก้มเจ้า แม่ผู้โส แก้วนอน โอ้ยอย่าได้หนาวได้อ่อนเชิญ
ว้าย เข้าไปหาเราเลย
ถอนให้ด่วนมา นั่งเขาเจ้าและนั่งเขาเหนียวให้มาสามือนี้วันนี้
ตอนนี้ไทยบ้านไทยเมียงเขามากำลังจะเตรียมมาเด้อครับพี่น้องเอ้ยเฝ้ามาเด้อเฝ้ามาเด้อผู้ใด
อุอุอะโมมะโมทาโภชนาพิชาธมังสาธุ
เสียงประสาน ประสานคู่ใดเอา สาม
สา
รัดข้อครับเสียงรัดุข้อ
ธ สา ธุ
เอามันไปเฟิร์สนนท์นั่น
มาแล้วมาแล้ว
บ่ยาก
เดี๋ยวนะ อันเขาบอกมาขึ้นมานี่ก็
หมอลำสามห้องลงห้องที่สี่แล้วก็สามมาสามแล้วก็มาลง
ไอ้บ้าน มันมาอะไรก็มาขึ้นไหม
ฮะ
ตอนก่อนเขาจะขึ้นเวทีไหม
ผู้ใด
บางคนนี่แม่มันมาอย่างก็ เฮ้ยเดี๋ยว มือขึ้นมาได้ก็
เนี่ยครับ
ไอ้เต้ยตื่นรถยังก็
ไอ้เตยตื่นนอนยัง
ตื่นรถไปก็
อ๋อไอ้เตยตื่น
เอา
บ่ ผมน่ะเขียนโน้ตให้ไอ้เต้ยนี่เบิ่ง
เพลงไหนเพลงไหน
เขียนโน้ตเองเขียนโน้ตเองให้ไอ้เต้ย
ฟัง เขียนโน้ตเอา แล้วว่าจังไดก็
นี่
แล้วว่าเราเป็นจังไดก็บัดนี้
แล้วเราเลือนโน้ตข่อย
คือหัวไรน่ะ คือให้เป็นแถว
ผมปาดอุตส่าห์ ว่าอดหลับอดนอนเขียนเนาะ
เอา แล้วมันเป็นนังมาดิ
บ่เล่นตามโน้ตผมแม่
จานเต้ยไปนัง
บ่เสีย
เต้โอ้นับมันว่าเขียนอะไรตอนนั้นบอก
บ่เสียโน้ตผมแม่โอ้ยอย่างว่า
เขียนว่ากูด่า
เราไปนั่งก่อนไม่ได้เนี่ยไอ้เต้ยไปนั่งก่อน
เราตีถึงแล้วเราเสียโน้ตผมแล้ว
เราตื่นนวดเลย โอ้ย
เป็นฉากเป็นฉาก เตยล่า อันนี้รับ89ครับ เตยล่าอีก31แล้วก็โชว์อีก
ลูกหลานลูกหลานระวัง ลมกองนะลูก
ประมาณเกือบ200
โอ้ย ข่อยได้6 นาทีหนึ่งวะดิ เอาดูว่าได้ก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ว่าได้ก่อน
มาแล้วมาแล้ว
บ่กล้าเว้าดอก
จ้า
บ่กล้าเว้า
อันนี้นั่งดนตรี
บ่กล้าเว้าต่อหน้าลูกพี่มันเอา
เฮ้ยมันบอกว่ามันเล่นตามโน้ตมันว่ะมันมาเล่นตามโน้ตมันเจ้าเล่นเก่งลื่นโน้ตมันว่ะ
บ่ได้ว่าดิบ่ได้ว่า บ่ได้ว่าดิ
มัน
เฮ้ย
ว่าโตลื่นความมันว่า
เล่นลื่นโน้ตมันว่ะ
มันว่า
อุตส่าห์อดหลับอดนอนเขียนมาเบิดมือเบิดคืน
ไอ้เต้ยตื่นนวดผมบ่กล้าเรียนน้ำผมมาซั่นเออ
เออเห็นบ่ บาดโต
เนี่ย
ก็ดูถูก
เห็นบ่เอาลงแล้วเอาลงแล้วตอนแรกบ่เอาลง
เออ
ตอนแรก
พอเขียนโน้ตมันมีตัวยุดให้กู
ไปเลยเนาะ ไปเลยแม่มา ไอ้ไม่ได้ใส่ลายทุกคนล่ะพุ่นล่ะพุ่นล่ะพุ่นล่ะ
ว่า
กันห้องเขาบ่เขียนให้ไหม เออไหนมองจบดีวะดีบ่ ฟินบ้านมึงบ่เขียนทีเหนียว
เห็นบ่ครับ
เป็นไรเลื่อนเด้
เห็นบ่ครับ
แล้วเลื่อนบ่
บ่แม่นตื่น
บ่เลื่อน
ลื่นลื่นลื่น
เลื่อนความ
บ่เสียใจน้องชายเขียนมาให้ ตอนแรกก็สิบ่เล่นเด้ครับตอนแรกก็สิบ่เล่น
เอาไปมา
มึงเข้าใจเขาว่าเตยอภิภาษาตัวกับทุนฉบับบ่
เออ
วน
เนี่ยไปไหน เขาบ่แม่นแบบงูปลาคิดพ่อจะเรียนหรือเรียน
ก็วงก็ว่าเล่นแหม
เอา จังต้นฉบับเป็นหยัง
เอาแล้วครับ
เห็นบ่ครับเห็นบ่
เลี้ยงกันนึกก่อนเหรอครับ
เห็นบ่ครับผม
เบิ่งแต่เสือมาหรอครับเสือมันก็คือกัน ก็คือกัน
เดี๋ยว
ส่งก็คือกัน ดีแต่ว่าใส่เกือบคือกัน
แต่ละจะมีปัญญาซื้อบ่ถามดูเอา
ขอ
ไอ้กับน้องมันน่ะ
ครับเดียว ขอครับเดียวเลย
โอ้ย
เอาลูกเลย ขอครับเดียวเลย บ่
นี่เกิดเป็นทายลงไปตัวนี้ เต้านวดยาเฮ็ดจังซี่แกบ่ดี อีบักโกกเอ้ย
โอ้ อีสานบ้านของเฮา อาชีพเขาแห่นายน เอานา ปลูกผัก เฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า เฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า มวน โอ้โอ้ละนอ โอ้โอ้นอ โอ้โอ้นอ โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอ โอ้โอ้นอโอ้นอโอ้โอ้ละนอ มวนเอ้ยมวนเกียงกบ สอง วงอ้อมละเนา ผักแห้งผักกะเดา ผักกะโดนและผักชี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกิน ส่วนแรงแห่งแผ่นดินห้วยแห่งนองแห่งเหือกหายมาเด้อไว้นา มาเด้อลาผักมีปลา นับวัน จะเท่าตายบ่าวสาวไหลเข้าหง เสียงแคนของแคน ตุ้มลุกลงละลงแต่ลำ เสียงพินของแคนต่อ วันละอวันวีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานน้อง บ้านของ เฮา